เพราะว่าเขาบ่ได้เด้อบัดมารดาแปลว่าอะไร
แม่
เออ
แม่
ผม
มีเมียยังเกาะ
มันด่ากัน
มีเมียก็เหมือนมีมาร
เมีย ดา
ดา
เว้นไว้น้อยหนึ่ง
โอเค
เนี่ยเลย ผู้ถามว่าอันอันอัน มันด่าคืออย่างแม่มึงอันนี้
<laughs> เออแล้วก็แล้วก็ไป
กับพ่อมึงเนี่ย
ไปบอกพ่อเนาะ <chuckles>
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเป็น
ไอ้ไปถาม
อยู่กับเบาโคตรครับตอนนี้
ไม่ได้กลับมาบอกคู่แล้วไปได้คำตอบมาหรือยัง
เป็นยังไงเนาะ
ได้แล้วครับดิ
ได้แล้วครับ
นะ
มารดาคืออะไร
แม่
แม่มึง
<laughs>
บิดาล่ะจี พ่อมึงล่ะจี
ไปจั่งใดล่ะ ไปจั่งใดนี่
บ่กล้าเข้ากล้องเห็นมันหันยุดยึดรถ้
โอ ยังเหรอ โอ้ บางทีโหดขนาดเลยไหม
ป้าส่งไหมนะ
นี่ส่งลังพอดี โอ้ส่งลังป๊าด
ไปนอนอยู่บนเด้ คือที่ซื้อ
ส่งแหม
คือที่ซื้อไว้เพื่อใส่มือนี่โดยเฉพาะเด่น
เออ
ป้าพี่เป่าแม่
เออ เบิ่งส่ง ส่งลัง ไอ้มาด ส่งไม้ ส่งไม้ ส่งเสี่ยวบุญ โอ้ย
จะมาย่างไปทางไหนฝุ่นบัดนี้
ครับ <laughs> คือหอดเศรษฐกิจได้เสือมัดแอลเด้
ต้องการ ผลยี่สิบคลิป
ทำไม
ผมต้องการยี่สิบคลิปจะต้องได้นวดอย่างนี้นะยี่สิบคลิปอ่ะ
ปล่อยเข้าขัดเอาวสันไม่ว่าหรือมาติงสิบเก้าคลิป
อันนั้นสิบเก้าอันนี้ยี่สิบ
ตายมาตายกระเพราแล้ว ยี่สิบคลิป
ครับ ผมกำลังฮอดเตี่ย ใส่รถจอดใส่
แต่มื้อเช้าพุ่นล่ะมากลับไปกลับมา
อืม ปิดเทอมแล้วติเล็กน้อย
ยังจ้า
อ้าเฮ็ดเก่งปานนี้ติมีสองคนบ่ติเดี๋ยวนี้
น้อยเฉพาะผู้นี่ได้นี่
แม่นบ่
<laughs>
ทำแล้วทำข่อยลงมา นกกาโอ้เสียงเขียดเนาะ
โอ้ย กำลังได้ยินเสียงเขียดห้องแหม
โอ้ยสุดยอดเลยธรรมชาติเนี่ยอยู่นี่
ธรรมชาติเข้ากับหน้าตาพี่มอดมากเลย
ติ
เออ
ถูก
ต่อ
พี่มอดต้องพาชมได้นี่ชมสวน
<laughs>
เออ
นี่นะ
ใช่ใช่
เดือนนี้เดือน มีมีนาคม
มีนา
ซึ่งเป็นเดือนที่โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะ เป็นการเอาข้าว ใส่ยุ้งใส่ฉางกันหมด หรือไม่ก็ขายกันทอดตลาดกันหมดแล้ว แต่ว่าที่นี่เนี่ย เดือนมีนาคมเขายังมีข้าวกันอยู่เลย
เออ
แล้วเพิ่งปลูกใหม่ด้วยนะกำลังจะออกรวงด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากผลพวงดูน้ำที่เนี่ย น้ำกำลังไหลย้อยๆเลย
โอ้น้ำมีตลอดปีตลอดชาติแล้วมั้งนี่
เออ มันไหลย้อยๆมาจากไอ้อะไรนะไอ้เนี่ยบึงบึงไอ้บัวแดง
อ๋อ
เพื่อนลำจังหาร
อ่า ใช่ไหม
แม่น
หนองบัวแดง
หนองบัวแดง ไม่ใช่หนองบัวแดงชัยภูมินะ
<chuckles>
เขาเรียกว่าบึงบัวแดง บึงบัวแดง
ใหญ่มากเลยใช่ไหม
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่จริง ๆ แต่ยังไม่เห็น
เขาว่า
เขาว่ามา เขาเป็นไผ ตามหาจังไดก็บ่เห็นคันว่าเขาว่าเนี่ย
บ่เห็น เขาว่าหลายหลาย
บักใดมันว่าบักใดมันว่าเนี่ยเขาว่า
เขาว่า
ไปหาไปเถอะชาตินี่ก็บ่เห็นบักเขาว่าเนี่ย บักเขานี่หายากอีหลีเด้
เขาว่าคือไผ ยังบ่มีไผรู้เลยว่าเขาว่าคือไผ
เอาใส่เขาว่ามึงอันนั้นนี่ที่ว่า
เขาว่านี่เนาะ เออ เนาะ
เอาผู้ใดว่าล่ะเขาว่า
เขาว่า อืม
ไปนำหาเด้บัดนี้
อืม
บักใดล่ะ
บ่ได้เขาว่า
บักเขานี่สำคัญเด้บักเขาเนี่ย
เออแปลกแปลกเด้อเนาะ ส่วนมากเกิดเรื่องเกิดหยังสิมีแต่เขาว่า
อืม
เขาว่ามา เขาว่า
เพราะว่ามา
เกิดเรื่องเกิดราวก็มีแต่เขา
เลยไม่รู้
เอาได้ยินเขาว่าจั่งซั้นเออบัดนี้ไปนำหาเด้บัดนี้
ว่า เออ อืม
ไสล่ะบักเขาอยู่ไส
อืม
บ่เห็นซ้ำ
มันไปโตจั่งใด
บักเขาว่า
บักเขาว่านี่
หาตัวจับยาก
หา หาจับตัวยาก
หาจับตัวยาก
เออ
เขาว่าเขาว่า
มีมีลูก มีลูกตั้งชื่อเด้อ ชื่อหยัง ชื่อเขาว่า
แม่นบ่
อืม
มันจั่งสิจับบ่ได้แม่นบ่
บักใดนี่มีแล้วบักใด
บักใดมีแล้วแม่นบ่
มีแล้วบักใด
บักไดมอนด์เนี่ย
เออ ไดมอนด์ <laughs> บักจอมยุทธ <laughs> บักเขาว่านี่แหม
ว่าไงพี่ใหญ่
เจ้านี่ให้ไปตามเลย
ตามทำไมอ่ะ
คนที่ชื่อเขาว่านี่มันเป็นไผ
เขาว่า
เออ
ไม่ใช่หลอดกระงงแล้วบัดนี้
เพิ่ม
เขาว่า
เออ
พอเห็นแต่เขาตู้กับเขาแหลม
อ้าว ไม่ใช่อีกเขาตู่
เขาว่าเนี่ยมันอยู่ไสบ้านนี่
โอ้ ควายดอกอันนั้น
<laughs>
<laughs> เขาว่านี่มันเป็นไผนี่
นั่นที่ล่ะ
เราต้องไปตามล่าบักเขาว่า
แม่นเขาต้องไปตามล่าเขาว่า
อา อา
ใส่เขาว่าเจ้าอั่น
เขาว่าเหรอฮะน่ะ
อย่างสมมุติว่ายายแหลมย่างมาเนาะ
อ่า
ฮอดกระโดดลงน้ำเล่น
ใส่พ่อคือเขาว่าหมานแท้มื้อนี้ผู้ใดว่า
อา เขาว่า
เอ้าเขาว่า
เออ
เขานี่คือไผพอแหลม
หาบ่เห็น
วันนี้แล้วกินกล้วยก่อน
อืม อ้าว
ข้อยสิอาบน้ำอยู่นี่ล่ะ
เขา
เขานี่คือคนทั่วไป
โอ้อาคูมาตักอาบสบายเลย
ทั่วไป เฮ้ยเขาเขาบำบัดดีแล้วเด้อนี่จะว่าเด้อนี่
โอ้หูใจแล้วบ้านเนี่ย
ไปใกล้ๆบ้านข้อยสิพาไปเล่นสวนข้อย
อาบได้ไป
ไอ้มอด บักทุเรียนดอก
มันมันดอกแล้วติ
เดี๋ยวมันค่อยน้ำกินแค่มัน
ดอก
อยู่ไสนี่
เชื่อบอกอุ้ยน้ำเย็น
โขงเจียม
ศรีสะเกษบ่
ดี
เอาหยังล่ะ โอ๊ย นึกว่าปลาห่าแดกดากมึงเอ๊ย
โอ้ยมาเมนปาก น้ำเย็นดีดี
อยู่บ่
ศรีสะเกษบ่
อยู่โขงเจียมพู้น ข้างแม่น้ำโขงพู้นสวนข้อยอื้อ
อุบลพุ่นน่ะ เอ๊ะคนอุบลคือเว้าแบบแบบ
กินไปบ่
ภาษาเมืองอุบลนี่คือเป็นแนวนี่คือคือเขาเว้าภาษาอุบล
สิไป
เขาว่าเขาว่า
ภาษาอุบลเขาว่าบ่
แม่ก็อยู่พุ่นล่ะลูกเอ้ยอยู่แถวอั่น
พิบูลมังสาหารพู้นบ่
โขงเจียมที่ที่มูลพุ่นล่ะ
ล่างมันยังได้ล่างตีน
พิมูลพู้นล่ะอยู่พิมูล
เออที่มูล
บ่ได้อยู่เลดได
ไม่ใช่อุบล
บ่ได้อยู่เลด
เออบ่ได้อยู่แหลด
เรียกนี่
เลดก็ไปอีกภาษาหนึ่งอีก
ไปอีกภาษาหนึ่ง
เขาว่า <chuckles>
เขาว่าเขาว่า
เรดอุดมก็ไปอยู่เลด อันนี้อยู่พิมูล แม่อยู่พิมูล
ดอเด่นดอดอดอนี่เขาว่าดอนี่เอามาจาก
แม่อยู่พิมูลอย่าด้อเด่นได้พู้นน่ะ
อำเภออย่าง
เดทบ่เลดบ่
เด่น ดะด้อเด่นได้เดชอุดมเลย
เขาว่าเดทเขาก็บ่ว่าเดทนะเขาว่า
อืม
เขาว่าเลดนะ
เรดอุดม
ไอ้ต้นน้องข่อยมันโหลดแล้วแป้น ผมเคยได้ยินเขาว่านี่เด้
สาวอำเภอเลด
นั่นเขาว่าอีกแล้ว
แต่ว่ามันมี่
แต ว่ามันครับผม รถคว้าอยู่ข้างเมนครับ
พู้นข้างต้นโพธิ์พู้นนี่ สองเรา
แต่ว่ามันมี
บ่ได้ ร่วมกัน
เหตุที่สองเฮา
เดี๋ยว สากกูสิเอาโทรศัพท์ออกไปเสือหลงมึงเจอกูแน่
บ่ไล
มึงอย่ามาท้าทายกู
ฉันลง
เออ ตีลังกาดาวว่าซั้น
อันนี้พี่กับน้องแม่นว่าเท่า
เนี่ย
ไม่เอาหรอกวะ
แล้วดนตรีดิ
บ่ อั่น จูดี้ไลฟ์สด
ไล่สดยิ้มไล่สดเอาไม่ได้มีไล่สด
ทีมงานเขาจะใส่ได้หรอผมว่ากินข้าวน้ำกัน
สิบสองในวันแรกนะวันนี้รีบเข้ากลุ่มเลยครับ
จะมาบ่เห็น
พบกับโชว์ใหม่ของพี่มอดนะครับผม
ช่วงอะไรอ่ะ
ว่าววิ่ง
โอ้
วิ่งว้าว
โอ้วิ่งว่าว
แลนวาว
<laughs>
บรรยากาศโทน่า
เราก็จะอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวจันอยู่
ปกติเราก็มักวิ่งอยู่แล้ว
คำคำจะน้อยหนึ่ง
เออ
เออ
เขาบำบัดนะแล้วมันใส่ได้
ปกติเราบ่ได้วิ่ง
ฮะ
นะ
เราซักเอา
เราไม่ใช่เนี่ยโอ้เราชักเอา
เราซักเอาซักซัก
เป็นไงพี่มอด
ซัก
พวกคนนี้บ่
อะซักซัก ซัก อ้า
เจอขี่ไปงงเลย
วิ่งแล้วมันขึ้นแล้วก็ซัก
โอ
เขาวิ่งขึ้นแล้วก็ชักอ๋อคนคนนี้มันออกไป
้
อันอันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ยินเสียงไอ้ไอ้คำมอดเพิ่น
ว่า
พากย์หนังไหม
อ๋ออยากฟังฟังหนัง
อ๋อ
โอ้ยมงคลเมเจอร์จังซี่
มงคลเมเจอร์บอก
ฝากขึ้นรัฐบาลนะดู
ลองพากย์ให้ฟังหน่อยเบิ่ง
เพชร บ้านแพงเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย
แหลมนะลูก
อ๋ออะไรดีอ่ะ มันคิดไม่ออกแล้วอ่ะเออ
<laughs>
บางทีมันจับจูดอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ
เออ <laughs>
ซอยอิ๋ว
จับจูดอย่างนี้ก็คิดยากเหมือนกันนะเพราะว่า
อาลิส
บางทีกว่าจะทำอะไรลงไปมันต้องใช้สมองก่อนนะ
อ่า อ๋อ
ผมเป็นคนสมองเยอะนะ
อืม
อ๋อเหรอ
เป็นคนสมองเยอะ
แต่ไม่มี แต่ไม่มีสมอง
มัน
ไม่มี มีเยอะด้วย ตอนเช้านี่
ทำไมถึงรู้ว่ามันมี
มันมีสิตอนเช้านี่ออกตาเลย
โอ
โอ้โห้
สมอง
สมอง
โอ้โฮ
อันไม่ขี้ตาครับ
เออ อันนั้นขี้ตานะครับ
ขี้ตาบอก
อันนั้นเขาว่าขี้ตาครับ
เอาว่ามันสมองไหลแม่นดิ
เขาว่า
เขาว่า
<laughs> อ้าว
ก็ว่า
ไปนำหาให้กูในหน้าบักเขานี่
เออ เกิดเรื่องแล้ว
ไปถามผู้ใดก็มีแต่โว้ยเขาว่า
เออ
อืม
เขาต้องนำหามันเนี่ยบางเนี่ยเขาต้องหาตัวตน
กับบัก
ชัดอยู่เดะ
เนี่ยมันได้
อันนั้นกับบักอันข้าเจ้าเนี่ย
ชัดอยู่เดะเนาะ
ปักข้าเจ้า
เออ ว่าเขาเจ้าว่า
ข้าเจ้าว่า นะเนาะพ่อเนาะ
มาขับเจ้า
ผู้ใดละว่าน่ะข้าเจ้าว่ามา
อ่า
โอ้ยเนาะ
กูอยากเห็นมันเด็ดดิ
เมื่อคืนคุณเล่นอยู่ที่ไหนอ่ะ
โหดแจ้งโหด
เมื่อคืนนี้อยู่ที่อำเภอเอ่อ
เจอกันแล้วเมา
นาแก
โอเค
นาแกไม่ใช่นาค่า
อ้าว อ่านี่ไง
เออ
ไม่ใช่นาแกเลยเหรอ
เออ
ไม่ใช่นานาแกสิไม่ใช่นาค่า
อ้าวอ๋อ
มักแต่ว่าเขาไม่ฆ่าข้าเขาจะฆ่าเจ้าหัวนั่นไหมจำได้บ่เนี่ย
เอาแล้ววะ
อ้าว พี่น้องครับตอนนี้อ่า
มีดดาบของข้าเล่มนี้
ทีมงานเรา
ผมจะไม่รู้จะคมยังไงแล้วขนาดฟันน้ำยังไม่เห็นกระทั่งรอย ผู้ใดพาฟันน้ำเห็นห้อยเลยเนาะ
ไพละว่า
เขาว่า
<laughs> อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับหากินข้าวก่อนสวัสดีครับ
เงี้ยแต่คำเขาว่าเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับ
เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มครับ สวัสดีครับ